ขอบคุณครับ
นี่ครับนักร้องขวัญใจนะครับ ประชาชนนะครับชาวไทยแล้วก็พี่น้องแฟนคลับวันนี้ครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่วันนี้มาวันเกิดท่านนายกวันจันทร์นะครับน้องไรอัลอวยพรวันเกิดท่านนายกหน่อย
ครับผมก็ก่อนอื่นก็สุขสันต์วันเกิดนะครับท่านนายกครับก็ขอให้ท่านนายกแข็งแรงแข็งแรงครับขอให้มีคนรักเยอะๆมีตลอดไปแล้วก็ขอให้ร่ำรวยขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตครับขอให้มีรอยยิ้มตลอดปีตลอดไปนะครับ
นะครับแล้ว เดี๋ยวเราคงเจอกันอีกนะมาสวนแตงบ่อยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกอบอุ่นมากครับแล้วก็อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหแต่ละคนเกทับกันสุดชีวิตเลยนะครับ
ขอให้เกย์ไม่บ่อยนะ
ใช่ครับขอให้ขอให้เกทับกันนี้บ่อยๆนะครับเป็นประโยชน์กับหมู่มากเลยครับ
จะไม่ว่าเลยนะไม่ว่าเลย
ไม่ว่าเลยครับผมไม่เคยว่าใคร
และเห็นไหมวันนี้มาในธีมสีแดงคริสต์มาส
ใช่ครับ
แล้วน้องก็ใส่สีเขียวคริสต์มาสด้วย
สีเขียวครับเพราะว่าสีเขียวคริสต์มาสสีสีเขียวผมก็คริสต์มาสแล้วก็ของแม่สีแดงก็ได้ แดงกับเขียวอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอ่ะแน่นอนครับ
ครับผม ก็ มีอะไรไหมพี่จุ๋ม เป็นคนร้องนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่น้องนะปรบมือให้น้องในอากาศบัณฑิตครับขอบคุณมากขอให้
ขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรงครับรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ
ขอบคุณครับถ้าเป็นเรื่องผมจะไม่ลืมพี่เลยครับ
ขอบคุณมาก ครับขอถ่ายรูปนิดนึง ขอบคุณน้องมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นขออนุญาตเซลฟี่สักนิดนึง
อ่ะน้องนี่
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเซลฟี่ครับน้องเซลฟี่นิดนึง
ขอบคุณครับ
ถ่ายเซลฟี่กันน้องมาเยี่ยมนะครับมายกมือนิดนึงนะ
ขอเซลฟี่สักนิดนึงนะครับ น้องปอนเกิดให้กับไปพอแล้วนะ อ่ามาแล้วครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอดังเสียงพ่อกล้องเลย
หนึ่งสองสาม
เอ้
ฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแม่อยู่ในใจ
เดี๋ยวน้องแอนรบกวนเซ็นป้ายนี้ให้กับนายกอาจารย์นิดนึง นะครับป้ายนี้ครับ แฟนคลับมามอบให้นายกอาจารย์ โอ้ลายเซ็นสวยมากนะครับ สุดยอดเลยสวยมากเป็นภาษาอังกฤษครับ อ่าขอบคุณน้องมากเลยนี่นี่
ไม่รู้เป็นเรื่องครับไม่เคยเป็นไม่เคย มาหน้ามาหน้ามา นะ
อยู่คอยคนเก็บตัวเลขอยู่
คุณแม่เซ็นเสร็จแล้วหรือยัง ยังเดี๋ยวเพิ่งไปโดนกันนะเดี๋ยวมันจะเปิดมือนะ จับให้น้องได้ไหมจับจับแขนน้อง จับให้น้อง
เดี๋ยวเรียนเชิญน้องไอ้นั่นมอบให้นายกหน่อยเนี่ยป้ายนี้แหละ อ่านายกยืนตรงนี้ เดี๋ยวให้น้องมอบ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องเซ็น น้องมอบให้ท่านนายกหน่อย
โอ้โหวันเกิดเหรอครับ
นายกบอก ได้ภาพนี้มีความสุขมาก อายุลดไปยี่สิบปี สี่สิบเจ็ดตอนนี้ครับ ทุกปีหน้าสี่สิบแปด สี่ออกออกสี่เจ็ดมาหากันใหม่เลย
ขอบคุณครับ
นี่ลูกชายเขาสจนิทัศน์วิริกุล
ฮะ มาร้องสี่เจ็ดคนเลยครับได้ครับแต่ขอให้มีคนเล่นๆผมเยอะๆนี้นะ
ให้ ให้เกทับกันเยอะ
เกทับกันเยอะสี่เจ็ดปีหมดก็ไม่ไหว ให้ถึงนี่เลยครับแม่ ได้ครับ
อ่ะให้แม่กอดลูกหน่อยแล้ว แม่กอดลูก วันนี้วันเกิดแม่นะครับ วันนี้น้องและอัน ทำให้นายกวันจันทร์มีความสุขมากขอบคุณนะครับเจ๊จุ๋มกับน้องณัฐาสิริพนาพิรัตน์ นี่นายกวันจันทร์นี่น้องวันเสาร์
อะไรนะอันนี้ขอเพล้งสุดท้าย
โอ
โกหกหน้าตายได้ครับ จริงจริงเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจก็รัก จับจิตฝังใจ ใจพี่ ก็แสนจะแพ้เธอแม่อย่าไปจับน้องต่อดิ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
อ่าชลีขอทุ่งรัก
อะไรนะ เพลงขอทุ่งรักอ่า แด่บ้าแด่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  แด่บายปลายทุ่งท้องทุ่งรวงทอง น้ำสองเมื่อเดือนสิบสองหัวใจพี่กลับลอยลอยหนักทุ่ง แต่จำจองแห เป็นแค่ลอยติดก้นกุ้ง น้ำสว่าง ใจ มุ่งปองสาวดาว ขอบคุณครับหมดแล้วนะ
แล้วค่อยมาครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับขอครับ อ๋อไม่ได้เอาไม่ได้พกตังมาสแกนได้ไหม ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอปรบมือให้น้องอีกครั้งครับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับมาสวนแตงทีไรพวกเรามีความสุขทุกครั้งนะครับ อย่าลืมกินแตงโมนะครับหวานของสวนแตงนะครับ แตงโมนะครับมาที่ไรสวนแตงได้รับแตงโมกลับทุกครั้ง วันนี้วันเกิดนะครับวันเกิดท่านนายกวันจันทร์ลีอาลีกุลนะครับครอบครัว นายกเล้งมีความสุขนะครับนายกเล้งอ่านายกเล้งก็มีความสุขนะครับ อ่ะ <laughs> ลงไม่ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างต่อครับถ่ายรูปข้างล่างด้านหน้า ลงกลางเวทีเลย เอารูปนี้รูปก่อน นี่ลูกชายคนโตสจนิพัฒน์เดียริกุล อ่ามองกล้องนายก เดี๋ยวถ่ายต้นคริสต์มาสรูปได้ไหม ต้นคริสต์มาสรูปหนึ่ง สจตรงนี้สักรูปหนึ่งคริสต์มาสท่านนายกอาจารย์ถ่ายต้นคริสต์มาส อ่าวันคริสต์มาสนี่แดงเขียวโอ้โหสวยมากเลย สวยมากเลยนะครับ ขอบคุณน้องมากขอบคุณน้องมากขอบคุณน้องมากครับ อ่ะหน้าไปรุ่นหน้าไปรุ่นนายกอาจารย์ นายกอาจารย์หันหน้าไปรุ่นนิดนึงนี่หันหน้าไปรุ่นนิดนึงนู่นนู่นกล้องไปถ่ายนู่น ขอบคุณท่านนายกอาจารย์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่น้องไรอันนะครับลงจากเวทีเดี๋ยวจะมีนักร้องรับเชิญพวกเราสนุก บอกแล้วนะท่านนายกจะมาร้องเพลงต่อด้วยครับสสดรธนนัทนะครับศรีอินสุดนะครับจะร้องเพลงต่อท่านนายกเรียนเชิญท่านสสนะครับ ดร.